บัดนี้วันที่3ธันวาคมพุทธศักราช2,567เป็นวันที่12ที่ข้าพเจ้านายธนพัฒนเขียวชอุ่มขอถวายเสียงสวดสาตยายพระสูตร,ยยตรพระริศและมนต์ต่างๆถวายเป็นพุทธบูชาธรรม,มบูชาสังฆบูชาและอาจารยาบูชาแด่ครูบาอาจารย์ทั้งหลาย ขอจิตของข้าพเจ้าจงตั้งมัน่นมีสติระลึกได้มีสมาธิจดจ่อในอาักขาระพยัญชนะในบทสวดอย่างต่อเนื่องด้วยเทิมสมันตาจาักวารสุอตัตตะคัจฉันตุเทวตาสัทธรรมุนิราชาส,สุนันตุสักขโมขทงัง สักเคกาเมจารุเปกิริสิขาราตเตจันตริเควิมาเนที่เปรตเตจักขาเมตตุวะนคหานเคหาวัตุมิเกเตอุมาจายันตุเทวาชาระธาระวิสเมยักคันทพะนาคาติทันตาสันติเกยังมุนิวระวจนนังสาธุเมสุนันตุ Tamat sawana karo ayam pat hanta. Tamat sawana karo ayam pat hanta. Tamat sawana karo ayam pat hanta. Namo tassa bhagavato sama sammasambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammasambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammasambuddhassa. Putang sarana kacami. Tamang sarana kacami. Sangkang sarana kacami. Tuti yang putang sarana kacami. Tuti yampi tamang sarana kacami. Tuti yampi sangkang sarana kacami. tadi yang putang sarana kacami. Tati tamang sarana kacami. นาทิยังพิสังขังสารังคัจฉามินาทิเมสารังอัญยังพุทโธเมสารังวารังเอเตนะสัจจวัชนะโสติเมโหตุสัพพะนาทิเมสารังอัญยังธัมโมเมสารังวารังเอเตนะสัจจวัชนะโสติเมโหตุสัพพะนาทิเมสารังอัญยังสังโฆเมสารังวารัง ඒna satubatsnaōtime hou safata.